สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวคุณท่านอยากสื่อสารอะไรกับคุณในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า พี่ไพ่สำรับนี้นะคะจะบอกอะไรกับเราบ้างนะ เป็นพลังงานรวมนะคะ ดวงของหลายๆคนรวมกัน ไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ รับไปแต่พลังงานดีๆเท่านั้นค่ะ อะไรที่ฟังแล้วไม่สบายใจนะคะ ก็วางลงเอาไว้ตรงนี้นะ ไม่ต้องเก็บไปคิดไปเครียดนะคะ ไปใส่ใจใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าท่านอยากจะบอกอะไรกับคุณบ้าง เราได้ไพ่อธิษฐานนะคะ อ่า ไพ่แย่งชิง อิสรภาพ ตาสว่าง เสแสร้ง เดี๋ยวบีจะเปิดสักสิบใบก่อนนะ อันตราย อัตคัด พระโพธิสัตว์กวนอิม ของขวัญ เด่นดังนะคะ โอเค ดูเหมือนว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ท่านตอบรับคำขอพรของคุณนะคะ มีการอธิษฐานขอพรนะคะ มีการเรียกว่าอยากมีเรื่องราวนะคะ ที่จะทำให้ตัวของคุณนะคะ สามารถที่จะทำให้ทุกๆอย่างมันราบรื่นได้นะคะ อยากที่จะมีความมั่นคงในชีวิตนะคะ อยากที่จะมีแสงนะคะ ส่องมาถึงตัวเอง ก็เรียกว่าได้มีการอธิษฐานขอพรเอาไว้นะ แล้วนะคะ ท่านก็ตอบรับนะคะว่าคุณจะได้รับนะคะ พรที่คุณขอแน่นอน ถ้าคุณต้องการเด่นดังแน่นอนค่ะ คุณจะได้เด่นดังสมดังใจปรารถนานะคะ ถ้าตัวของคุณนะคะ รอคอยนะ ในเรื่องของการงาน การเงินนะคะ ที่ในตอนนี้คุณรู้สึกว่ามันอัตคัดขัดสนเหลือเกินนะคะ หันหน้าไปพึ่งใครก็ไม่มีใครให้พึ่งด้วย ตัวของคุณเองก็เลยมีความรู้สึกว่าทำไมชีวิตมันถึงได้ลำบากลำบนขนาดนี้นะคะ ก็มีการตัดพ้อตัวเองเหมือนกัน แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านก็อยากจะบอกกับคุณว่า อะไรก็ตามที่ในณเวลานี้คุณควบคุมไม่ได้ คุณจะต้องปล่อยมันไปนะคะ สถานการณ์บางอย่างที่คุณเองมีความรู้สึกว่ามันเหนื่อย มันล้า มันท้อ มันทุกข์ มันอึดอัดนะคะ แล้วคุณก็ทำอะไรไม่ได้ คุณจะต้องปล่อยนะคะ สิ่งสิ่งนั้นไป เพราะถ้าดูตามหน้าไพ่ตรงนี้แล้วนะคะ สิ่งหนึ่งก็อยากจะบอกกับคุณว่าตัวของคุณเองจะได้พบกับอิสรภาพแน่นอนนะคะ เพราะในณเวลานี้นะคะ ท่านบอกว่าสิ่งที่เคยถูกแก่งแย่งนะคะ แย่งชิง ทำให้คุณเองไม่ได้รับโอกาส ทุกอย่างในณเวลานี้นะคะ มันกำลังจะเปลี่ยน เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ สิ่งดีๆที่คุณทำ ไม่ว่าคุณจะบำเพ็ญเพียรนะคะ รักษาศีลนะ แล้วก็ให้ทานนะคะก็ทุกอย่างค่ะที่คุณทำน่ะ มันจะสามารถส่งผลนะคะ ให้มีเรื่องราวดีๆนะคะ เกิดขึ้นในชีวิตของคุณ แล้วสถานการณ์ความอันตราย นะ พอท่านเตือนมานะคะ มีไพ่ของการเสแสร้งตรงนี้นะ มีไพ่ของความอันตรายขึ้นมาตรงนี้นะคะ ท่านบอกว่าคนที่ไม่หวังดีกับคุณนะคะ เขานะคะ จะไม่สามารถที่จะทำอะไรคุณได้ เพราะตัวของคุณนั้นจะรู้จะเห็นก่อนนะคะ ก็เรียกว่าทุกๆอย่างตัวของคุณจะได้รับรู้นะคะ ในสิ่งที่มีคนกระทำลับหลังคุณ แต่ถ้าตัวของคุณเองมีความรู้สึกจากเซนส์นะ เพราะว่าบางคนมีเซนส์นะคะ อ่า บางคนมีเซนส์ เอ่อ โดยเฉพาะคนที่นับถือนะคะ พระแม่กวนอิมนะ เพราะว่าท่านขึ้นมาตรงนี้เนาะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ คุณ สามารถที่จะเชื่อเซนส์ของตัวเองได้เลยนะคะ เพราะท่านบอกเลยว่าถ้าหากว่าคุณมีความเอ๊ะในใจ ถ้าหากว่าคุณมีสัญญาณบางสิ่งบางอย่างเตือนขึ้นมานะคะ ขอให้คุณนะคะ จงนะคะ พยายามที่จะ หลีกเลี่ยง นะ เมื่อคุณรู้ว่ามันอันตรายไม่ควรที่จะเข้าไปใกล้คุณจะต้องหลีกเลี่ยงนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วจากสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านออกมาบอกจากไพ่สิบใบเนี่ย นั่นคือการที่คุณเองจะได้พบกับอิสระที่แท้จริงในชีวิตวันข้างหน้านะคะ ของขวัญนะ ความเด่นดังนะคะ ความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ความมั่งคั่ง ความมั่นคงจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน แต่ที่แน่ๆเลยในณเวลานี้ที่คุณจะต้องทำนั่นคือการมองให้เห็นบางอย่าง นะ มองให้เห็นบางอย่างที่แม้ว่าบางครั้งมันอาจจะมีอะไรก็ตามมาปิดมาบังเอาไว้ ขอให้คุณมองเห็นนะคะ ทุกๆสิ่ง แล้วตัวของคุณเองนะคะ จะสามารถผ่านพ้นสถานการณ์นะคะ ที่อันตรายได้ อ่ะ มาเพิ่มอีกห้าใบ ใบแรกความสำเร็จนะคะ ฟื้นฟูทางแยก อ่า เปรียบเทียบคุณไม่จำเป็นนะคะ ไพ่ใบสุดท้ายเป็นไพ่ของอำนาจนะ คุณไม่จำเป็นจะต้องนำชีวิตของคุณไปเปรียบเทียบกับใครเลยนะคะ เปรียบเทียบตัวเราเองนะคะ วันนี้กับเมื่อวานก็พอว่าในวันนี้น่ะเรานะคะทำดีมากกว่าเมื่อวานหรือไม่ ถ้าเรารู้สึกว่าอืมวันนี้นะมันไม่เห็นดีนะคะ เท่าเมื่อวานเลย วันพรุ่งนี้นะคะ เราก็เริ่มต้นใหม่ เราไม่จำเป็นต้องไปเปรียบเทียบกับคนที่เขาประสบความสำเร็จมากกว่าเราอะค่ะนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยค่ะ ให้คุณอยู่กับปัจจุบันนะคะ เพราะความสำเร็จมาแน่นอนค่ะ ในณเวลานี้จิตใจของคุณที่มันขุ่นมัว จิตใจของคุณที่มันมีความกังวลนะคะ หรืออะไรก็ตามที่คุณเองมีความรู้สึกว่ามันถึงว่าต้องฟื้นฟูนะคะ ขอให้คุณจัดการฟื้นฟูสิ่งนั้น แล้วที่สำคัญเนาะน่าจะต้องได้มีการเดินออกนะคะ จากบางอย่างนะ เจอทางแยกนะคะ การต้องตัดสินใจนะคะ ทางสองทางคนสองคนสองสิ่งสองอย่างในเวลาเดียวกัน เหมือนตัวของคุณเองนะคะ จะต้องเจอกับสถานการณ์ที่ยากลำบากต่อการตัดสินใจอะนะ แต่สุดท้ายแล้วนะคะ คุณก็จะสามารถเลือกในเส้นทางที่ตัวของคุณเองจะได้รับผลประโยชน์มากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะคะ การงาน การเงิน ความรักนะคะ แต่ที่แน่ๆแหละ ท่านขึ้นมาตั้งแต่แรกเนี่ย ไล่มานะคะ ก็จะมีในเรื่องของความสำเร็จการงานการเงินมากกว่าเรื่องของความรัก แต่ถ้าเป็นเรื่องของความรักก็เรียกว่า ถ้าที่ผ่านมานะคะ คุณเจอกับความรักที่ไม่ดี โอกาสในวันข้างหน้าคุณถ้าโสดอยู่นะ คุณมีโอกาสที่จะได้เจอกับความรักที่ดีแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วขอให้คุณจงเชื่อมั่นนะคะ ในตัวของคุณน่ะ เพราะถ้าดูจากหน้าไพ่ตรงนี้สิ่งที่ท่านต้องการย้ำนั่นคือ คุณต้องกลับ มาอยู่กับตัวเองค่ะ คุณต้องกลับมาให้คุณค่ากับตัวเองนะ อย่างแท้จริงนะคะ ไม่ต้องไปสนใจว่าคนภายนอกจะมองคุณเป็นยังไงนะคะ ใครจะสนับสนับสนุนคุณนะคะ ใครจะมอง อะไรยังไงก็ช่างนะคะ สิ่งที่คุณทำคนอื่นไม่เห็นไม่เป็นไร แต่คุณรับรู้ด้วยตัวของคุณเองนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือท่านก็รับรู้ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเราเนี่ยขอให้คุณจงเชื่อมั่นนะคะ ในสิ่งที่คุณทำ เพราะทุกๆโอกาส มันจะเข้ามาหาคุณแน่นอนในจังหวะเวลาชีวิตของคุณ ในเส้นทางชีวิตนะคะ ขอให้คุณเชื่อในช่วงในช่วงเวลาที่เหมาะสมนะ ที่บีพูดแบบนี้นะ เพราะบีนะเจอมากับตัวเองนะ ช่วงเวลาที่เหมาะสมในชีวิตของเราอะค่ะ มันดูเหมือนว่าเรื่องนี้มันไกลตัวเรามากเลย เราคงไม่ได้ไปทำหรอก แต่สุดท้ายแล้วนะคะ เมื่อถึงวันที่มันเหมาะสมนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจักรวาลนะคะ ก็จะจัดสรรให้เราเดินไปในเส้นทางนั้น ขอให้คุณจงเชื่อนะคะ ทุกอย่างค่ะ ได้ถูกกำหนดเอาไว้นะคะ การรักษา การรักษาสุขภาพ การรักษาใจ การเยียวยาหัวใจ การทำให้ เอ่อ ทุกอย่างนะคะ มันเรียกว่าอุดรอยรั่วเนาะ สิ่งที่มันมีความผิดพลาดนะคะ ความเศร้าเสียใจนะคะ จากการอกหัก จากความผิดหวังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความรักหรือการงานการเงินนะคะ ในเวลานี้ท่านบอกว่ามันถึงเวลาที่คุณเองจะต้องรักษาใจตัวเอง แล้วก็ พลิกนะคะ วิกฤตให้มันเป็นโอกาส ในทุกๆนะคะ ในทุกๆวิกฤต หรือในทุกๆสิ่งที่มันแย่ๆค่ะ ที่เข้ามาในชีวิตของเราอะ มันจะมีสิ่งดีๆซ่อนเอาไว้เสมอ แต่แค่ในบางครั้งจิตเรานะคะ สติเราฟุ้งซ่านมากเกินไป เราจึงมองไม่เห็นสิ่งดีๆที่มันซ่อนอยู่ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ท่านจึงบอกว่าบางครั้งเราอาจจะต้องมองนะคะ มุมที่มันกลับไปนะคะ มุมอีกด้านหนึ่งนะคะ มองตะแคงซ้าย ตะแคงขวานะคะ มองดูซิว่ามันมีอะไรหลบอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่านะ แล้วคุณนะคะจะได้เห็นนะคะ ทางออกของสิ่งต่างๆเหล่านั้น ใครนะคะที่รอคอยการเดินทาง ซึ่งเป็นการเดินทางต่างประเทศนะ เพราะว่าไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงการเดินทางไกลอะนะคะหรืออาจจะไม่ใช่เดินทางต่างประเทศก็ได้ค่ะ อาจจะเป็นเดินทางเหนือไปใต้อะไรแบบนี้นะคะ เหนือไปอีสานนะคะ เหนือไปกลางนะ คือเรียกว่าออกห่างจากบ้านเกิดของตัวเองอะค่ะ การเดินทางในครั้งนี้นะคะ ท่านบอกว่ามันจะมีโอกาสดีๆเข้ามาหาคุณ เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อถึงเวลาขอให้คุณทำให้เต็มที่นะคะ เพราะทุกๆอย่างขึ้นอยู่กับการกระทำของคุณ โดยที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านคอยอำนวยพรให้กับคุณนะอ่ะ เรามาดูนะคะ พี่นางฟ้า เดี๋ยวขอพี่นางฟ้า Angel Answer นิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวบีหยิบไพ่ก่อนแป๊บหนึ่งอ่า คุณนะคะ สามารถนะคะ ที่จะขอคำแนะนำจากคนที่เขามีประสบการณ์ได้นะคะ ขอให้คุณปรับสมดุลจิตใจของตัวเองนะคะ ให้อยู่ในจุดที่ดีที่สุดค่ะ จงเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ คุณมีดีมากพอนะคะ ขอให้คุณจงเชื่อมั่นในความเป็นคุณค่ะ จงมีปณิธานที่แรงกล้านะคะ ว่าทุกอย่างมันจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะ ความสำเร็จมาแน่นอนค่ะ แต่มันจะไปถึงจุดหมายปลายทางได้หรือไม่ขึ้นอยู่กับคุณนะคะ โอกาสดีๆนะคะ สิ่งที่จะเข้ามาเปลี่ยนชีวิตของคุณนะคะ กำลังรอคุณอยู่นะคะ อ่า เรียกว่าโอกาสมาพร้อมกับความสุขที่ยิ่งใหญ่นะคะ มาพร้อมกับเรื่องราวที่จะทำให้คุณชุ่มชื่นในหัวใจของคุณนะ ไม่มีอะไรที่คุณต้องกังวลนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วขอให้คุณจงมั่นใจนะ อ่าเนี่ยไพ่พูดถึงเซนส์นะคะ พูดถึงจิตวิญญาณของคุณ ฟังเสียงจากจิตวิญญาณภายในของคุณนะคะ คุณสามารถที่จะเชื่อเซนส์ของตัวเองได้เลย เพราะฉะนั้นแล้วไม่ว่านะคะ จะมีใครเข้ามาแล้วไม่หวังดี คุณจะรู้สึกแล้วค่ะว่ามันแบบแปลกๆนะคะ ขอให้คุณจงเชื่อแล้วถอยออกมา อืม แสดงความสามารถนะคะ แสดงความคิดนะ แสดงศักยภาพของคุณให้เต็มที่เลยนะคะ เมื่อโอกาสมาถึงนะ อ่ะ เรามาดูวันเกิดวันที่นะคะ หรือว่าราศีนะ คนที่เกิดวันที่ ยี่สิบแปด ราศีกรกฎนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่สี่ คนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ ยี่สิบสาม ราศีมังกร หรือคนที่เกิดวันที่สิบค่ะ คนที่เกิดวันพุธนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ ยี่สิบ ส่วนตัวเลขที่เกี่ยวข้อง หกสิบเอ็ด เลขหนึ่ง หกสิบเก้า ห้าสิบเจ็ด และ สามสิบห้า นะคะ โอเค นี่คือทั้งหมดของคลิปนี้ เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ